สวัสดีครับคุณอยู่กับในรายการ OOTD นะครับ แล้ววันนี้อัพมีลุค Jet Set Go สำหรับสาวๆที่ชอบเดินทาง วันนี้มี trick และไอเดียดีๆมาให้คุณติดตามกันนะครับ ไปดูที่หนึ่งกันเลยครับ มาเธอเดินทางก็ต้องเดินอะเนาะเที่ยวก็ต้องเที่ยว สวยก็ต้องสวยลงมาก็ต้องปัง ลุคที่หนึ่งค่ะอัพเลือกนะคะเสื้อสเวตเตอร์แขนยาวเข้าเซ็ตกับกระโปรงนะคะ แล้วก็จบลุคปังๆด้วยโครเซ็ตรัดเอวที่คุมโทนสีแค่นี้เธอ สวย พอเธอขึ้นเครื่องใช่ไหมถอดออก พอเธอลงเครื่องนะใส่ไม่โอ๊ยสวย ลุคที่สองไงล่ะ ก็ต้องสวยเรียบร้อยในตัวด้วยดูโก้ดูหรูดูแพง ขึ้นเครื่องใช่ไหมก่อนไปนะก็ใส่สูทนะคะ ใส่สูทใส่คลุมผ้า มัดผ้าเบาๆนะคะ ไม่ต้องมัดแน่นมากนะคะ เดี๋ยวหายใจไม่ออก พอขึ้นเครื่องเปลี่ยนผ้าค่ะ มามัดผมถอดเสื้อนอน ลุคที่สามนะคะ tomboy tomboy แมนแมนแจ็คเก็ตยีนหนึ่งตัวกางเกงยีนหนึ่งตัวอ่ะพอขึ้นเครื่องปิ้งฉันโกหกจ้า ข้างในมันคือ hood dress ค่ะถอดกางเกงออกแล้วดึงเสื้อลงมาค่ะ แค่นี้ก็เป็น hood dress แล้วค่ะสวยๆหนึ่งตัวพร้อมนอนแล้วค่ะ คลุมผ้าก่อนนะ ฝันดีจ้า เป็นไงกันบ้างคะสามลุคสามสไตล์สำหรับ อี พี นี้นะคะหวังว่าการเดินทางของคุณนั้นจะสนุกและก็สวยปังขึ้นเครื่องก็สวย พร้อมนอนลงเครื่องมาก็ยังฉ่ำว้าวแค่นี้นะคะพร้อมเที่ยวแล้ว อย่าลืมซื้อของมาฝากกันด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย